เดี๋ยวเรามาดู ที่นวดขานะครับ แบบลูกกลิ้งและถุงลมนะครับ ข้างล่างเขาจะเป็นลูกกลิ้งนะครับ ข้างบนเขาจะเป็นถุงลมนะครับ เราเลือกได้ว่า จะแค่ใช้แค่ลูกกลิ้งอย่างเดียวก็ได้ ไม่ใช้ถุงลมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เราก็เปลี่ยนอะแดปเตอร์ให้แล้วนะครับ สามารถเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ เรามาดูโหมดการใช้งานนะครับ ตัวนี้เรากด1ครั้ง นี่คือเปิดนะครับ อันนี้ก็คือจะลูกกลิ้ง จะนวดข้างล่างเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นสีฟ้าๆใช่ไหมครับ นี่คือลูกกลิ้งนวดข้างล่างนะครับ แล้วก็ เราสามารถเพิ่มความร้อนความอุ่นให้กับ ตัวลูกกลิ้งได้นะครับ ก็คือจะทำให้ฝ่าเท้าของเรา คือเลือดมันไหลเวียนโลหิตได้ดีขึ้นนะครับ เราก็กด1ครั้งนะครับ เขาก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วถ้า เราจะนวดมันก็จะมีค่อยนะครับ ค่อย นวดค่อยนวดกลางนวดแรงนะครับ เราก็ลองดู เรานวดแรงไปเลยดีกว่านะครับ เราลองดูนะครับ นี่อันนี้คือถุงลมด้านบนนะครับ อันนี้คือถุงลมด้านบนเห็นไหมครับ เขาจะพองเป็นถุงลม2อัน ด้านละ2อันนะครับ พองนะครับ เพื่อจะบีบ บนฝ่าเท้าเรานะครับ เขาจะบีบนี่คือเขาบีบชิดมากแล้วนะครับ เนี่ย เราไม่สามารถเอามือสอดได้แล้ว แล้วลูกกลิ้งเขาก็จะหมุนอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้านะครับ นี่มือผมก็เนี่ยตรงนี้อ่ะพอเขายังไม่บีบเราไอ้นี่ได้ นี่ นะครับ นี่แต่พอเขาเริ่มบีบเนี่ยมันก็จะแน่นเนี่ยเป็นลูกเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ก็คือเป็นลูกนะเขาก็จะเห็นไหมครับมือมันก็จะเขาก็จะกลิ้งอยู่ข้างล่าง แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้ระบบถุงลมนะครับ เราเลื่อนลงมาสุดเลย ตัวนี้ก็คือเราจะนวดฝ่าเท้าอย่างเดียวไม่ยุ่งระบบถุงลมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพดีนะครับเต็มปีตีเป็นมือสองสภาพดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดอีกครั้ง คือปิดนะครับ